สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพายภูเงิน family ค่ะ เด็กจะออกคอกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> หาวิธีออกคอกนั่นไง นั่นไง เอาไม้ออกจนได้ ออกได้ไหมล่ะภู ภูเงินสวัสดีครับ เล่นไม้เล่นไม้แล้ว <laughs> ภูจะออกคอกไหมครับ ภูไม่ออกหรอกนะคะ ภูมาเล่นเฉยๆ ภูไม่ออกคอกหรอกครับ ฝนฝนแล้วฝนแล้ว มือน้อยๆนี่ ออกไม่ได้หรอก ภูยังไม่ฉลาด แต่ถ้าภูฉลาดนี่รอดออกได้แน่นอน เออเออ <laughs> ดูนะคะ ยกขาแล้ว เออ เออ ยกขาขึ้นเร็ว ก้ามออกมาเร็ว ข้ามออกมา ข้ามออกได้ไหม เออ โอ้ ข้ามบ่ได้ <laughs> ออกไม่ได้หรอก น้องภูยังบ่ฉลาด เอ้า ข้ามออกมาแล้วทีนี้ <laughs> พร้อมออกแล้วบ่ พร้อมออกคอกแล้วบ่ภู เออ เออ ขาออกได้บ่ทีนี้นะ ขาออกบ่ได้แล้วบ่ทีนี้นะ <laughs> ออกได้บ่ล่ะทีนี้นะ อ๋อ ออกได้ไหม เออ โอ้ เกือบแล้ว เกือบร้องหาคุณแม่แล้วนี่ เกือบร้องหาแม่ใบเฟิร์นแล้ว ซูสแม่ใบเฟิร์นนะคะ ก็ยืนมองลูกตัวเอง โยกนะคะ ยืนโยก ผู้ขี้ดื้อเอ้ย <laughs> ดูมาหันก้นให้นะคะ มาเลยจะพาไปออกไปเล่นข้างนอกเร็ว ดูนะคะ ดูเด็ก เด็กเตรียมจะออกคอกอย่างเดียวเลย มันออกไม่ได้พู คุณแม่เขายังอยู่ข้างในอยู่เลย ตัวเองจะออกคอกยังไง <laughs> โอ้โห จะออกคอกแล้วครับงานนี้ โอ้ย ภูเอ้ย ภู ฉลาดเนาะ คือบ่รอด ถ้ารอดน่ะออกได้แน่นอน ออกแล้วทีนี้ก็จะร้องหาคุณแม่ใช่ไหม หาทางเข้าไม่เจอ ดูนะคะ น่ะ แสดงว่าถนัด ถนัดทางซ้ายด้วยนี่ ขาซ้ายยกสูงแต่ว่าขาขวายก ยกไม่ขึ้น ใช่ไหมครับ เออ ตากแดด ตากแดดรับวิตามิน ยามเช้าเช้า <laughs> ทัวร์ทัวร์อ้อมคอก สวัสดีครับ ครูครับ สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> จะออกคอกอย่างเดียวเลย เห็นบ้านน้องภูมีแต่เสานะคะคุณแม่ <laughs> กำลังหาคะแนนค่าค่าเหล็กอยู่นะคะ ยังขาดอีกประมาณหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นี่แหละหนึ่งหมื่นหก หกพันคะแนนประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ขึ้นโครง ขึ้นโครงเสาแปดต้นนี้นะคะ แล้วก็ เหลืออีกสามต้นนะคะ สามสี่ต้นที่นอนอยู่ยังไม่ยกนะคะ ไม่รู้ว่าค่าเหล็กจะประมาณเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่ว่าค่าเหล็กลงนี้นะเหลืออยู่ประมาณหมื่นหกประมาณหมื่นหกนี่แหละประมาณนี้นะคะ หมื่นหกพันคะแนนนะคะ ก็จะได้ขึ้นโครง ลงนี้นะคะแปดเสานี้นะคะ ใหญ่มากบ้านน้องภูอนาคตข้างหน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ออกแม่แพร่ลูกนะคะ ช้างเกิดมาตามที่หลังก็จะบ่ได้ ไปอยู่ในป่านะคะ เออเออ ก็เหมือนแค่มีแค่โรงเก่าตรงนี้นะคะ ก็น้องภูเงินกับคุณแม่ก็อยู่ไปก่อนนะคะ แล้วก็พี่สาวนะคะ พี่น้ำฝนกับ ป้าบุญศรีก็ต้องได้ย้ายออกไปผูกไว้ในป่านะคะ เพราะว่าไม่มีที่ผูก <laughs> ไม่มีที่ผูกเลย ผู้น้อยเอ้ยผู้น้อย ผู้บ่าวดั้งโด่งครับ ผู้บ่าวดั้งโด่ง <laughs> ระวังดั้งแมบนะครับ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้น้องภูเงินด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเป็นผลไม้สร้างบ้านให้กับน้องภูเงินกับคุณแม่ใบเฟิร์นนะคะ ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าสร้างบ้านเสร็จทำคอกเสร็จนะคะ ก็จะเอา คุณป้ากับ คุณป้าบุญศรีนะคะพังบุญศรีแล้วก็พังน้ำฝนกลับเข้ามาอยู่ที่เดิมนะคะกลับเข้ามาอยู่โรงเก่า ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ เอฟ ซี ใจบุญใจดีเมตตาน้องภูเงินด้วยนะคะ ผลไม้รอบค่ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ไลฟ์ช่วงค่ำนะคะ อะไรภูสนุกอยู่เชือกเดียววะนี่ <laughs> อยากออกอยากออกคอกนะคะ เด็กน้อย เด็กน้อยอยากออกคอก เออ ออกไม่ได้หรอก <laughs> ซนซน กำลังน่ารักนะคะกำลังน่ารัก อืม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  อ่ะดึกดุยดึกดุยดึกดุยเอ้ยดึกดุยน้อย ดึกหน่อยน้อยภูเงินดูนะคะ <laughs> จักรจีจักรจี โอ้ยดูคอคอใครนี่ฮะ คอผู้ใดนี้นี่นี่คอผู้ใดนี้นี่ <laughs> ดูหูกลางเลย <laughs> คุณพ่อจะมัด <laughs> เสียงใหญ่เลย อ่ะช่วยคุณพ่อมัดคอกไว้เร็วภู ไปแล้ว <laughs> วิ่งเข้าหาคุณแม่แล้วเออไปหาอ้อมกอดคุณแม่ใบเฟิร์น ภูมานี่แล้ว เออเออเออ ไปกวนคุณพ่อแล้วด้วยนะ กำลังอุปุนะคะตอนนี้ เอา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 พ่อพ่อพ่อเล่นมีดแล้วพ่อ โอ้โอ้จับมีดแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> จับมีดแล้วนะคะ มือน้อยๆคือรู้จักเถอะเนาะอันไหนนะ มือน้อยๆนะคะ อืมหาเป่าขี้ดิน จ้าเอ๋เออเออเอ้ยจับโทรศัพท์ <laughs> มันออกไม่ได้ มันออกบ่ได้ลูก มันออกบ่ได้ <laughs> เออ กินไม้เลยอะ งำงำ เด็กกำลังน่ารักนะคะช่วงนี้ ขันไว้ก็ได้ตัวพ่อ ขันไว้ก็ได้ตัว กลัวน้องภูออก บ่มีใครอยู่ อยู่ด้วยกันสองคน กำลังห้าว กำลังห้าว เด็กน้อยกำลังห้าว มาเร็วมาภูมา ภูมาเร็วมาเร็วมาเร็ว บรรยากาศก็ดีนะคะเอ้ยตุ่ม <laughs> เบรกเบรกเบรก ไม่เบรกเดี๋ยวหัวแตก เออเออป๊าดดันต้นไม้ เออเออ <laughs> ไปแล้ว สนุกสนุก มาเร็วมาเร็วโอ้ยสนุกสนุก สนุกใหญ่เลย
มีมีมีบามีบา
<laughs> เออเออ น้องทับมือแล้วนะ น้องทับมือแล้ว เอาเอาน้องจะชนแล้วนะ ไปเร็ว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  <laughs> ไปแล้ว โอ้วิ่งตามคุณพ่อ
ไปแล้ว
เขาวิ่งตามพ่อเด้อ
สุด สุดแล้ว
ชนแล้วภูเงินมานี่เร็ว ภูมานี่ครับโอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วลูกมาแล้วลูก <laughs> ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ใหญ่